10 บาท 20 บาทเนี่ยมันเราเดินไปเรื่องแบบทั่วๆไปมันไม่ว้าวว่ามันเป็นเรื่องของใครก็ทำได้ เราไปเห็น10 บาท 20 บาทเนี่ยแต่ถ้าเราทำเป็นแพ็กเกจแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องให้ทำให้ลูกค้ายอมรับได้ว่าตัวนี้เราแพงกว่าเขาหรือเท่าเขาเนี่ยเราขายได้เพราะมันสินค้ามันไงก็ต้องแพงอยู่แล้วอย่างกล่องนี้คุณจะซื้อ10 บาทยังไงก็ซื้อไม่ได้ แต่ทำไมคุณกินในแมซอนได้ล่ะก็65 บาท
อืม
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นความต่างของมันเนี่ยผมว่าต่างนิดหน่อยอะแต่แพงด้วยตัวสินค้าเองเพราะคุณมีแพ็กเกจสมบูรณ์แบบนี้อันนี้40 บาทเนี่ยบางทีผมยังไม่40 บาทบางทีคนทำอาจจะไม่มีกำไรด้วยซ้ำไปนะ
ไม่มีค่ะ
เพราะว่าตัวกล่องก็หลายตังค์แล้วเพราะนั้นถือเป็นการจับลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่ง ผมว่าตัวเนี้ยถ้าเรามันได้รับมาตรฐานอะไรเรียบร้อยผมว่ายังไงเนี่ยในทางการตลาดเราไปวางอเมซอนเซเว่นหรือพันไทยเนี่ยวางไว้ก่อนไม่เป็นไร
อืม
นะเขาเรียกว่า ขาดทุนเพื่อกำไรนะพูดตรงๆหยาบๆงี้ทางการค้านะให้มองในการค้านะ ทำงี้ไปก่อนแล้วพอติดปั๊บนะของเราดีอร่อยแล้วพูดต่อๆไปนะ
แพ็กเกจ
สภาก็ไปซื้อไปสภาก็อุดหนุนได้นะ
กระปุกนะกระปุกไป
กระปุกหนึ่งที่มา
เนี่ยแวะสภาวันนี้ก็สั่งสัก50
ไปก็
กล่อง100 กล่องแบ่งนะ 10 กล่อง 10 กล่องก็หมดแล้วถูกต้องไหมฮะ
ต้นทุน กระปุกไปเท่าไหร่ กระปุกบาท
ตัวเนี้ยผมว่า
ต้องถามคุณครู
อย่าไปกลัวเรื่องมันแพง
อืม
เพราะว่าข้อจำกัดมันจำกัดพลาสติกมันจะแข่งขันก็ได้นิดหน่อยไม่มากหรอก
เพราะว่าเราสั่งไปเยอะแล้วก็เรา ระบุที่เป็นค่าเฉลี่ย
เพราะว่าผมสำคัญเรื่องการวางการตลาดมากกว่าเพราะยังไงอย่างนี้ก็ต้องแพงกว่าแบบถุงแน่นอน
ค่ะ
อืม
นะก็ฝากนิด
คือที่ไปวางตรง shelf ของร้านปูกับเอมัน ตัวคุณครูเองรู้สึกว่ามันมีข้อเปรียบเทียบตรงที่ว่าคือปูกับเอเนี่ยเขาจะจัด shelf สำหรับขนมทองม้วนเลย
อืม
นะคะทีเนี้ย ถ้ามองโดยผู้บริโภคเองก็คือปริมาณ
อืม
คนที่ซื้อเขาจะ
ดูปริมาณ
คุณครูคิดว่าเขาน่าจะมองปริมาณมากกว่าแพ็กเกจแต่ถ้าคนที่เขาเลเวลสูงกว่าเขาจะมองว่าเออแพ็กเกจเนี้ยทำไมถึงต้องเลือกแพ็กเกจนี้เพราะว่าหนึ่งแหละมันเก็บได้นานจริงๆแพ็กเกจตรงนี้ทำไมเราถึงเลือกเพราะว่า
อืม อืม
สามารถคงรสชาติของทองม้วนได้นานถึง3 เดือน
อืม
แต่ถ้าเราไปใช้ในเรื่องของถุงพลาสติก ตัวนี้เราเคยทดลองแล้วนานสุดจะได้ประมาณ2 อาทิตย์รสชาติก็จะมีความเหม็นหืน
อืม
แล้วก็รสชาติจะเปลี่ยนไปเลยค่ะอันนี้
อืม
อืม
คือเราได้ทำการทดลองเบื้องต้นแล้วค่ะ
อื ม
ก็จะประมาณ
เขียนไว้ในนี้ไหม3 เดือนเนี่ย
นี่ไง
เนี่ยนะ
มีค่ะเราจะมีวันที่ผลิตแล้วก็
โอ้
อืม
วันหมดอายุ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อเป็นลักษณะวันหมดอายุ
นี่ไง
กระปุกต้นทุนเท่าไหร่
โอ
กระปุกต้นทุน้ถ้าตัวนี้นะคะ150กระปุก
เรา
ตกอยู่ที่1,199 บาท
โอ้
อืม
ใบ10 กว่าบาทเลย
ประมาณ12-13 บาทค่ะ
โอ้ต้นทุนนี่ 10 กว่าบาท
ค่ากระปุกแพง
แล้วก็อยู่ช่วงที่ราคากระปุกขึ้นลงด้วยนะคะ
แล้วอ่ะ ต้นทุนสูง
แต่ราคา standard เขาจะอยู่ที่1,199บาท
ใช่ไหมพลาสติก อืม
แล้วก็จะมีช่วงที่แพง peak ๆหน่อยก็ประมาณ1,200ถึง1,300 อันนี้คุณครูจะสั่งในเรื่องของอาศัยโค้ดส่วนลดของ
เนี่ยตัวแพ้อยู่ตรงนี้ ครับ
TikTok บ้างอย่างเงี้ยค่ะ Shopee บ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันก็จะเป็นการแบกต้นทุนขึ้นไปอีก
โอ้นั่นน่ะ <laughs> อ๋อ
อืม
ครับ
สุดยอด